สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องลายมือมาพูดคุยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์ลายมือของผู้หญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี พร้อมกับตอบคำถามแบบจัดเต็มนะครับ ซึ่ง วันนี้เราจะวิเคราะห์จาก รายละเอียดต่างๆนะ โดยที่เราจะ มองถึงรูปทรงแล้วก็ลักษณะอะไรต่างๆ แล้วก็ พยากรณ์ไปเลย โดยไม่อธิบายนะครับ เราจะดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูหลังมือก่อนนะครับ สำหรับหลังมือนะ จุดที่เราเห็นนะครับ ก็จะมี บอกได้ว่าเป็นคนที่ทำอะไรนะ จะมีการแสดงออกที่ ต้องมีการ คิดวิเคราะห์ หรือว่าค่อยๆแสดงออกนะ ไม่กระโตกกระตากในลักษณะในลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็เป็นคนที่รักอิสระนะครับ